Atomic.
สวัสดีครับพบกับนัก19ศรีปกรณ์รถมือ2ที่คุณวางใจกับช่วงรถเด่นเย็นนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับคลิปนี้มาเอาใจแฟนๆที่อยากได้รถครอบครัวขนาดใหญ่ 7 ที่นั่งในสไตล์ PPV กันบ้างดีกว่านะครับวันนี้เป็นเจ้าตลาดเลยเป็นแบรนด์หลักยอดขายการันตีอันดับหนึ่งต่อเนื่องมายาวนานหลายปีมากๆครับวันนี้ได้ไมล์น้อยอีกแล้วนะฮะขอต้อนรับทุกท่านพบกับ 2017 Toyota Fortuner Diesel 2.8V Auto ขับ 2 ล้อไมล์ 90,000 โตโยต้า ฟอร์จูเนอร์ครับ ชื่อนี้การันตีเรื่องยอดขายนะครับ เขาเป็นเจ้าตลาดของยอดขายอันดับหนึ่งมาหลายปีมากๆ ใน segment ของ PPV หรือรถครอบครัว 7 ที่นั่งขนาดใหญ่ วันนี้เอามาให้ดูเป็นปี 2017 เลย เป็นดีเซลตัว 2.8V ขับ 2 ล้อสำหรับใครที่เน้นขับทางไกลต้องการอัตราเร่งที่ เร้าใจนะครับพละกำลังเหลือๆในขณะที่ก็ไม่ต้องถึงกับ ออฟโรดนะไม่ต้องถึงกับลุยป่าเอาตัวนี้ก็เหลือๆแล้วเที่ยวได้ทั่วไทยไปได้ทุกที่ที่มีทางครับ กับเจ้าตัวนี้เลย 2017 Fortuner 2.8V ใหม่ 90,000 ได้รถบ้านมือแรกมือเดียวด้วยนะครับเป็นโมเดลผลิตปี 2017 แท้ๆเลยราคารถใหม่ป้ายแดง 1,579,000 บาทรับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้ๆ 90,000 กิโลเมตรรับประกันซื้อคืนเต็มราคาครับแต่ก็ด้วยความเป็นสไตล์รถใหญ่สายท่องเที่ยววิ่งทางไกลเพราะฉะนั้น มีเก็บสีแน่นอนนะฮะริ้วรอยสะเก็ดหินนิดๆหน่อยๆมีกันบ้างนะครับอันนี้เราเก็บตอนที่เข้ามาน่าจะเก็บประมาณ4ชิ้นไม่เกินนี้บางชิ้นรอยไม่เยอะขออนุญาตขัดให้อย่างเดียวนะครับบางชิ้นเยอะก็ทำให้เรียบร้อยแล้วมาดูพร้อมกันเลยครับกระจังหน้ามาเท่ๆเลยโครเมียม3ชั้นใหญ่โลโก้ใหญ่เต็มฝ่ามือสวยเด่นมากๆนะครับไฟหน้าได้โปรเจคเตอร์นะฮะมาพร้อมกับไฟ Daytime LED นะโคมแบบ bi-beam LED โคมไฟใสปิ้งเลยนะมีไฟตัดหมอกให้คิ้วโครเมียมสวยๆเลยนะครับ ไฟหน้าสองฝั่งสวยใสใช้ได้เลยนะครับโคมไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟตัดหมอกคิ้วโครเมียมสวยๆเท่าที่จำได้ฝากระโปรงมีเก็บให้นะครับเพราะว่าตอนเข้ามา สะเก็ดหินก็มีบ้างประปรายนะเพราะว่าตามสไตล์รถวิ่งทางไกลเพราะฉะนั้นชิ้นนี้เก็บให้นะครับขอไปยังบางใช้ได้นะฮะเป็นดำมุกด้วยกันชนก็เก็บให้นะครับเพราะตอนเข้ามามันไม่รอดอยู่แล้วเรื่องสะเก็ดหินมีกันบ้างแน่นอนเก็บให้เรียบร้อยนะครับช่วงล่างมุดกันหน่อยนะฮะด้านหน้า แชสซีช่วงล่างสวยงามนะครับไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมอะไร ภาพรวมแถบขวากันต่อนะฮะบางชิ้นก็ขัดบางชิ้นก็ทำไอ้กับผมก็จำไม่ค่อยได้วันนี้ทำออกมาแล้วเอาเป็นว่าสวยครับเนียนใสตลอดทั้งแถบมีบันไดอันนี้ของเดิมโรงงานก็ยังใช้ได้นะครับมือจับโครเมียมพร้อม Smart Entry เจ้าของเดิมแถมเบ้ารองกันรอยมาให้ขอบคุณมากขอไปจัดว่ายังใสใช้ได้นะ มีฟิล์มมีกันสาดเจ้าของเดิมแถมมาขอบคุณมากกระจกข้างมีไฟเลี้ยวเท่ๆด้านบนมีตัวยึดแหลกหลังคาให้ตามสเปคนะครับด้านบนนี้ไม่ได้ยุ่งอะไรล้างน้ำเปล่าให้อย่างเดียวอาจจะมีขี้นกหรือว่ารอยขนแมวบ้างก็เล็กน้อยดูแล้วก็ไม่น่าเกลียดไม่ต้องไปยุ่งอะไรนะครับขอไปยังบางใช้ได้ล้อกันต่อฮะปี 2017 นะครับก็จะได้ดิสเบรกหน้าหลังแล้วนะครับได้ดิสเบรกทั้ง4ล้อเลยแล้วแม็กนี่สวยมากนะครับเป็นหน้าเงาร่องสีเทา อาจจะมีถลอกบ้างเบาๆนะตามรถสายท่องเที่ยวมีกันบ้างแต่อีก 90% จัดว่ายังสวยยางเจ้าของเดิมให้มายี่ห้อ Goodride SP Sport 37 อะไรเนี่ยแหละเบอร์ 265 60 R18 เลยนะฮะยางก็ถือว่าโอ้ยางยังใหม่มากนะฮะ2022 ปลายปีเพราะฉะนั้นดอกมาเต็มเลยครับดอกมาเต็มดอกลึกดอกสวยใช้กันยาวๆ4 ปีได้แน่นอนซุ้มล้อสวยงามไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมล้อหลังก็ดิสเบรกนะจ๊ะโอ้โหสุดยอดได้ดิสเบรกหน้าหลังเลยเหนือแม็กก็ใช้ได้นะครับเรียบร้อยสวยงามยางกู๊ดไรปี 2022 ดอกมาเต็มโอ้โหใครได้ไปคุ้มสุดๆครับ ใช้กันยาวๆซุ้มล้อแชสซีสวยงามไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมนะฮะ อ่ะโครงสร้างกันต่อฮะเปิดมาแล้วสะโพกหลังขวา เม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบ ซอกประตูด้านในฮะสวยเดิมใสไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำอะไรเสากลางขวาฮะเม็ดอาร์คสวยงาม ซอกด้านในฮะน็อตเดิมไม่มีถอดไม่มีขยับน็อตเดิมไม่มีถอดไม่มีขยับสติ๊กเกอร์เรียบเนียนทุกแผ่นไม่มีงัดแงะแน่นอน เสาหน้าขวาฮะเม็ดอาร์คสวยงามตลอดทั้งแนวซอกในแห้งสนิทเดิมหมดนะฮะแก้มขวาน็อตเดิมไม่มีถอดไม่มีขยับเลยมาต่อด้านหลังกันเลยนะฮะก็มีสปอยเลอร์มาให้ในตัวนะฮะเท่ๆเลยมีไฟเบรกให้ด้วยนะครับกระจกเดิมของ TOYOTA นะไฟท้ายซ้ายสวยครับฝาท้ายขัดให้อย่างเดียวนะไม่ได้ยุ่งอะไรสีสันโอเคอยู่แล้วไฟท้ายซ้ายขวาสวยเลยนะครับกันชนทำนะฮะ ก็เรียบร้อยวันนี้เก็บงานสวยเลยกันชนเรียบร้อยเรียบร้อยตัว 2.8 ขับ 2 โอเคเรียบร้อยฝาท้ายไฟฟ้าป่ะเฮ้ยมุดก่อนมุด ช่วงล่างด้านหลังนะครับล้อไหลยังอยู่ดีเอาล้อนะฮะช่วงล่างสวยงามไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมนะฮะ ได้ฝาท้ายไฟฟ้าด้วยนี่ปั๊บนี่สุดยอดเปิดมาแล้วฮะ ตะเข็บด้านหลังฮะแห้งสนิท นะฮะเม็ดอาร์คสวยงามด้านบนเม็ดอาร์คสวยงามน็อตเดิมไม่มีขยับนะฮะ ด้านหลังน็อตเดิมไม่มีขยับไม่มีถอดตะเข็บแห้งสนิทสวยงามนะฮะ สติกเกอร์ให้ดูสติกเกอร์อยู่ดีนะไม่มีงัดแงะแกะเกาอะไรเดี๋ยวค่อยวนกลับมาด้านหลังแล้วกันนะฮะ ภาพรวมแถบซ้ายฮะ สีสันบางชิ้นก็ทำบางชิ้นก็ขัดจำไม่ค่อยได้นะฮะ แต่ที่แน่ๆประตูหลังนี่ขัดนะฮะอาจจะมีขนแมวเหลือนิดนึงนะแต่ดูแล้วนิดหน่อยนิดหน่อยไม่น่าเกลียดนะฮะดูภาพรวมแล้วถือว่าผิวเขายังเนียนใสเป็นเนื้อเดียวกันก็ไปตามนี้เลยขอไปยัง บางใช้ได้ บันไดของเดิมโรงงานยังดูดีมือจับ Smart Entry 2ฝั่งนะกันขโมยฟิล์มกันสาดเรียบร้อยล้อแม็กกันต่อดิสเบรกหน้าหลังเลยแม็กหลังซ้ายก็สวยใช้ได้นะฮะยางกูดไรปี 2022 ดอกมาเต็มครับใช้กันอีกยาวซุ้มล้อเดิมๆสวยๆไม่มีชนหนักหรือน้ำท่วมนะฮะล้อหน้าซ้ายก็สวยเช่นกันนะฮะเรียบร้อยเลยยางปี 2022 ดอกมาเต็มเลยนะครับซุ้มล้อสวยๆเดิมๆใสๆเลยนะฮะโครงสร้างกันต่อนะฮะประตูหลังซ้ายนะฮะเปิดมาแล้วเม็ดอาร์คสวยงามรูกลมคมกริบฮะอยู่ครบเสากลางซ้ายครับเม็ดอาร์คสวยงาม ซอกด้านในฮะ น็อตเดิมหมดฮะไม่มีขยับอะไรไม่มีถอดไม่มีขยับสติกเกอร์เรียบเนียนสวยงามเสาหน้าซ้ายฮะเม็ดอาร์คสวยงามตลอดทั้งแนวนะครับซอกในเดิมหมดแก้มซ้ายน็อตเดิมไม่มีถอดไม่มีขยับนะฮะภาษีต่อยังต่อแล้วหมดพฤศจิกาปีหน้าเลยพี่น้องขอบคุณเจ้าของเดิมมากเพิ่งต่อมาให้เรากระจกเดิมโตโยต้านะอ่ะเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันไปตัวนี้เป็นเครื่องดีเซล 2.8 ลิตรนะครับใครชอบพละกำลังแบบว่าอัตราเร่งมันๆนะเอาตัวนี้เลยตัวใหญ่ 2.8V ขับ 2 ล้อฮะเหลือๆแล้วสำหรับการใช้งานทั่วไปนะฮะไปได้ทุกที่แน่นอนเกียร์ออโต้ 6 สปีด 177 แรงม้าอัตราสิ้นเปลืองประมาณ 13 โลลิตรและคันนี้ได้ไมล์น้อยนะ 90,000 โลนะสำหรับรถไซส์นี้ถือว่าไมล์น้อยมากอ่ะซอกในตัว R คมๆเลยนะครับ ซับด้านในนะฮะแบ็คด้านหลังเดิมๆแก้มขวาสติกเกอร์เรียบเนียนสวยงามนะฮะ ซับในรูกลมคมกริบผิวพรรณแห้งสนิทนะครับคานซ้ายคานขวาคานกลางเดิมหมดเลยแห้งสนิทรูกลม เบ้าโช้คสวยงามแห้งๆคานหน้านะฮะรุ่นนี้ก็ฝั่งขวาจะต้องมีตัว R คมๆนะฮะมีลูกศรชี้เข้าด้านในแบบนี้รูกลมคมกริบหม้อน้ำเดิมของโตโยต้าลูกศรชี้เข้าด้านในฝั่งซ้ายรูคมรูกลมนะครับ แบตเตอรี่นะถ้าเกิน 6 เดือนเปลี่ยนลูกใหม่นะถ้าไม่เกิน 6 เดือนก็ไปตามนี้นะฮะเบ้าโช้คแห้งสนิทเม็ดอาร์คสวยงามคานซ้ายคานขวาเดิมหมดแก้มซ้ายสติกเกอร์เรียบเนียนแผ่นเพจอยู่ตรงนี้ ผลิตกันยายน 2017 นี่ 17 แท้เลยนะผลิตและประกอบประเทศไทยเครื่องยนต์ 1GD นะครับเลขตัวถัง MR0GA ลงท้ายด้วย X 00012789 นะฮะสติกเกอร์มอก.เรียบเนียนสวยงามเบ้าโช้คแห้งสนิทซอกในตัว R คมๆฝากระโปรงน็อตเดิมไม่มีถอดไม่มีขยับด้านใต้แห้งสนิทสติกเกอร์อยู่ครบนะฮะกันร้อนยังสวยแนวซิลิโคนเดินตรงเป๊ะสติกเกอร์เรียบเนียนสวยงามแนวซิลิโคนเดินตรงเป๊ะฝากระโปรงน็อตไม่มีขยับฝาแท้สลักคำว่าโตโยต้า ฟังเสียงเครื่องกัน เครื่องยังใสปิ๊งนะฮะไมล์ 90,000 แน่นๆเลยเดี๋ยวไปดูภายในกันไปได้เบาะหนังแท้สีน้ำตาลเข้มช็อกโกแลตโอ้โหสวยมากที่เห็นนี่คือเบาะหนังแท้เนื้อเดิมโรงงานเลยนะฮะฟอกขึ้นมาแล้วยังดูดีใช้ได้เลยมีเหี่ยวมีย่นบ้างแน่นอนตามสไตล์รถใหญ่ปีนขึ้นปีนลงมีถูไถกันบ้างแต่โดยรวมใช้ได้นะครับยังดูดีได้เบาะไฟฟ้าด้วยนะเจ้าของเดิมแถมพรม 5D มาให้ด้วยขอบคุณมากแผงประตูของเดิมโรงงานทั้งหมดเลยนะฮะพลาสติกสีดำผสมหนังสีช็อกโกแลตแล้วก็พวกงานพลาสติกสีเทาก็ยังดูดีมีลำโพง tweeter ให้ด้วยฟิล์มเจ้าของเดิมให้มายังดูดียี่ห้อ 3M นะครับขอบคุณมาก ฟิล์มหลังโอเค 3M ยังใช้ได้นะครับ แผงประตูนะครับก็ใช้ได้เรียบร้อยดูดีมีโลโก้น่ารักน่ารักด้วยนะฮะ เสียดายไม่มีมือจับช่วยขึ้นลงนะครับน่าจะมีนิดนึงเบาะตรงกลางก็ดูดีหน่อยนะครับการใช้งานเขาจะน้อยกว่าคนขับ ฟอกขึ้นมาแล้วก็โอเคนะฮะ มีถลอกบ้างเบาๆนะฮะตามสไตล์รถท่องเที่ยวนะ ก็รถครอบครัวนะอาจจะมีขนของบ้างอะไรเงี้ยนะแต่โดยรวมฟอกขึ้นมาแล้วก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับด้านหลังมีปลั๊ก power outlet แบบปลั๊กไฟบ้าน 220 โวลต์ power outlet มาตรฐาน หัวหมอน 3 ตำแหน่งร่องวางแก้วน้ำนะฮะ แล้วก็ที่เท้าแขน รูติดตั้งคาร์ซีทโอเคครบ ตัวเบาะพับตามสไตล์ Fortuner อันนี้เหมือนเดิมนะตบเด้งนะปีนขึ้นปีนลงได้นะครับ แผงด้านท้ายเป็นพลาสติกสีดำ ดูดีนะฮะริ้วรอยถือว่าไม่เยอะไม่เยอะนะฮะยังดูดี ด้านหลังโอเคใช้ได้นี่อะไรช่องเก็บแม่แรงใช่ไหมใช่ แม่แรงอุปกรณ์ด้านในยังสวยอยู่ครบนะฮะ งานพลาสติกด้านหลังมีรอยบ้างนิดหน่อยเบาๆนิดเดียวตามสไตล์รถท่องเที่ยวมี power outlet ตรงนี้ให้ด้วยนะครับ ซ้ายขวามีรอยบ้างนะก็มีขนของกันนิดหน่อยนะตัวด้านหลังมีแอร์เพดานครบมีไฟให้หลายตำแหน่งเลยแล้วก็เบาะเดี๋ยวเอาขึ้นมาก่อน เบาะปรับองศาการเอนได้พอสมควรเลยนะฮะเนื้อเบาะใช้ได้นะด้านหลัง ฟอกขึ้นมาก็ยังโอเคยังดูดีนะครับ อึ๊บ โอเคองศาการเอนใช้ได้นะฮะเนื้อเบาะโอเคใช้ได้ของเดิมโรงงานหมดนะ ถ้านั่งกันแค่5คนก็พับได้ฮะเหมือนเดิมตามสไตล์โตโยต้าพับเด้ง นะเด้งแล้วก็นี่มาเกี่ยว โอเคก็ไม่ยากนะครับไม่ยากใช้ง่ายๆ ทีนี้เราก็จะเก็บของกันได้เต็มที่เลยนะครับถ้าเรานั่งกันแค่5คนนะนี่ขนของกันให้เต็มที่เลยด้านล่างนะครับมีถาดรองมาให้ขอบคุณมากเจ้าของเดิม นะพรมด้านล่างก็ยังดูดีนะฮะประตูหลังซ้ายนะก็ใช้ได้ฟอกขึ้นมาแล้วก็ยังโอเคฟิล์มก็ยังโอเคพอได้นะ 3M ตัวเบาะก็ใช้ได้ฟอกขึ้นมายังโอเค ตัวเบาะพับตบเด้งตามสไตล์ PPV นะครับ ประตูหน้าซ้ายก็ใช้ได้นะก็ใกล้เคียงกันหมดนะฮะทั้ง4บานนะฮะก็จัดว่าเรียบร้อยฟิล์ม 3M เรียบร้อยได้เบาะไฟฟ้าคู่หน้าเลยเยี่ยม เนื้อเบาะที่เห็นก็ของเดิมโรงงานหมดนะฟอกขึ้นมาแล้วก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่จัดว่าดูดีเดี๋ยวไปลองขับกันในมือจับด้านหน้าก็โอเคหน่อยนะขึ้นไม่ยาก กุญแจหน้าตาแบบนี้นะฮะกุญแจสำรองมีให้นะฮะปุ่มสตาร์ทเหมือนเดิมฮะ มาพร้อมเลขไมล์มงคล 99,962 แม่เสียดายไม่ 9999 นะ <laughs> อีกไม่กี่โลก็จะ 9999 นะครับอ่ะเปิดแอร์ก่อนนะได้แอร์ดิจิตอลมีแอร์ออโต้ด้วยนะครับปรับความแรงได้ 7 ระดับมีแอร์หลังด้วยนะ ปรับอุณหภูมิดิจิตอลทิศทางอะไรก็ดิจิตอลนะฮะโอเคครบคอนโซลปิดฝาท้ายก่อนนะครับฝาท้ายไฟฟ้าปิด นี่ปิดปุ่มเปิดปิดตรงนี้ คอนโซลด้านหน้านะฮะก็จะมีทั้งส่วนที่เป็นหนังนุ่มๆสีดำแล้วก็พลาสติกแข็งๆนะครับโดยรวมก็ยังเนียนสวยเลยนะฮะ ถุงลมด้านหน้า4ใบที่เบาะอีก2เป็น6ด้านหลังมีไหมมองไม่เห็น ด้านหลังประมาณ6ใบนะด้านหลังไม่เห็นนะเท่าที่ผมเห็นนะ6ใบนะหน้าจอฮะมี DVD ด้วย มีภาษาไทยระบบสัมผัสนะครับ มาพร้อมกับแผนที่นำทาง Navigator ฮะ เป็นระบบสัมผัสนะใช้งานไม่ยากนะครับมี SD card บลูทูธนู่นนี่นั่นก็ตามมาตรฐานโรงงานนะฮะ ก็ตามสเปคโรงงานเลยเล่นอะไรได้อะ Bluetooth AUX AV FM AM USB DVD กล้องหลังมีให้นะ พร้อมเส้นกะระยะโอเค ด้านล่าง Power Outlet มีให้ USB AUX มีครบ นะแล้วก็ร่องวางแก้วน้ำนะมีฝาปิดลายไม้เรียบร้อยยังดูดีใช้ได้หัวเกียร์คล้ายๆ Revo นะ เป็นเกียร์ออโต้6 speed นะครับมี manual mode เพิ่มลดเกียร์ด้วย นะครับ มี power mode eco mode นะครับแล้วก็ระบบควบคุมการทรงตัว auto start auto stop เบรกมือตามสไตล์รถใหญ่นะครับ ที่เท้าแขนเป็นหนังช็อกโกแลตนุ่มๆเลื่อนไม่ได้นะ ด้านในโล่งๆไม่มีอะไรแล้ว พวงมาลัยมีแป้น paddle shift ให้นะครับ มี cruise control ด้วยนะ มี multi function ครบเลยรับสายโทรศัพท์ โลโก้สวยวัสดุยังดูดีนะ เนื้อพวงมาลัยใช้ได้ลายมงลายไม้ยังสวยเลยนะฮะเนียนเลย นะครับปรับได้4ทิศทางมั้งลงขึ้น ใช่4ทิศทางโอเคครบกระจกไฟฟ้านี่ได้ออโต้4บานเลยอันนี้ดีผมชอบ นี่ได้ออโต้ครบทุกบานนะฮะ central lock ใช้ได้กระจกข้างปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้ามีร่องวางแก้วน้ำให้ด้วยนะ แล้วก็ มีปุ่มเปิดปิดฝาท้ายไฟฟ้ากระจกมองหลังตัดแสงสะท้อนด้วยการโยกด้านบนเป็นช่องเก็บแว่นมีไฟส่องสว่างด้านหน้าให้คู่หนึ่งตรงกลางอีกคู่ด้านหลังอีกคู่เยอะแยะมากมายแล้วก็ปรับความแรงแอร์ได้เองนะฮะไม่ต้องมายุ่งอะไรกับคนขับ ตรงกลางปรับแอร์ได้เองเลยเพดานสวยเลยนะฮะพอมีเจิมบ้างด้านหน้าด้านหลังโอเคมีเจิมเบาๆตามสไตล์รถบ้านนะครับที่บังแดดสีเทามีไฟด้วยเยี่ยมเลยนะโอเค เจ้าของเดิมทำอะไรไปช่างหนุ่มเซอร์วิสนะฮะน้ำมันเครื่องไส้กรอง เข้ามาเมื่อมิถุนานี่เองนะแต่ไม่ได้เข้าโตโยต้านะเข้าช่างหนุ่มออโต้เซอร์วิสนะฮะ เก๊ะด้านซ้ายก็ด้านบนจะเป็น cool box เปิดให้แอร์ไหลมาได้นะฮะไว้แช่กระป๋องเบียร์ ด้านซ้ายด้านล่างอ๋อแฟ้มมีให้ครบเลยเยี่ยมสุดยอดนะฮะ มีคู่มือให้นะ ขอบคุณเจ้าของเดิมมากแฟ้มเฟิร์มมีให้อ่ะสำเนารถกันหน่อยดิ ที่มีเล่มทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับซื้อเงินสดด้วยนะฮะมือแรกมือเดียวเป็นชื่อผู้หญิงนะฮะแต่จริงๆแฟนเขาขับนะฮะอันนี้ชื่อท่าน คุณนายแน่นอน <laughs> โมเดลผลิตปี 2017 ป้ายกรุงเทพนะฮะ จดทะเบียนก็ 2017 สีดำเดิมโรงงานเลยเลขตัวถัง MR0GA ลงท้ายด้วย 0012789 นะฮะเครื่องยนต์ 1GD 4351818 ดีเซล 4 สูบ 2,800 ซีซี 177 แรงม้าครับ ลองขับกันเลยนะฮะถอยไปก่อน มีกล้องให้ในตัว พวงมาลัยก็จะแน่นๆหน่อยนะไม่ได้เบาอยู่แล้วรถใส่รถใหญ่เน้นวิ่งทางไกลนะฮะต้องการควบคุมรถที่มั่นใจ นะครับ 2.8 177 แรงม้าเนี่ยมันเหลืออยู่แล้วแต่เราอาจจะลองได้ไม่เยอะนะวันนี้รถเยอะเหลือเกินนิดหน่อยพออ่ะก็พุ่งดิพุ่งใช้ได้แน่นอนรถเครื่องใหญ่ก็ได้เปรียบนะครับขับทางไกลเวลาแซงอะไรนี่มั่นใจไม่ต้องลุ้นแตะแตะแซงแตะแตะแซงนะครับอัตราสิ้นเปลืองใกล้เคียงกันนะครับใกล้เคียงกันกับตัวเครื่องเล็กเลย13 โลลิตร12 13แถวๆนี้แหละนะครับ อ่ะวงเลี้ยวไม่รู้จะได้เปล่าเนาะ ไม่รู้จะได้หรือเปล่าเดี๋ยวปิดไฟก่อน บ้า อ่ะเทสกันเบาๆนะฮะ ไปไปไป มีรถขวางนะอ่ะ ก็น่าจะพ้นแหละถ้าคันนี้ ไม่ขวางนะฮะแต่ว่าก็ไม่ได้แคบ สักเท่าไหร่นะครับก็ตามสไตล์ Fortuner นะครับอาจจะบานๆกว่ารถเก๋งอยู่แล้ว นะครับ อ่ะ ก็อยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน Fortuner นะวงเลี้ยวบานๆนิดนึง บานเลยแหละ <laughs> ต้องโยกฮะอยู่ในพื้นที่โอเคเรื่องความคล่องตัวอาจจะเป็นรอง แต่ถ้าขับทางไกลนี่ได้เรื่องสมรรถนะของเครื่องยนต์นะแรงช่วงล่างก็ ยังแน่นยังหนึบใช้ได้นะครับแอร์เย็นสบายเครื่องเดินเรียบ โอเคเดี๋ยวไปดูกันเลยฮะว่าค่าตัวระดับ 1.5 ล้านกว่าใช้ไป 90,000 โลวันนี้เหลือเท่าไหร่ Fortuner นะครับชื่อนี้การันตีเรื่องราคาว่าแข็งแน่นอนนะฮะยอดขายนี่ถล่มทลายยาวนานต่อเนื่องหลายปีมากๆเลยนะครับวันนี้ได้รถบ้านมือแรกมือเดียวอีกแล้วนะฮะแล้วก็ไมล์น้อยด้วยนะครับกับเจ้าตัวนี้เลย 2017 Toyota Fortuner Diesel 2.8V Auto ขับ 2 ล้อใหม่ 90,000 โมเดลผลิตปี 2017 แท้ๆเลยนะฮะแล้วก็ไมล์แค่ 90,000 สำหรับรถไซส์นี้ถือว่าไมล์น้อยมากๆเลยนะครับราคาค่าตัวของเขา 1,579,000 บาท รับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้ๆ 90,000 กิโลเมตรรับประกันซื้อคืนเต็มราคาครับวันนี้ราคาลงมาเกือบครึ่งหนึ่งแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นน่าสนใจมากๆปกติ Walk in ราคาหน้าร้านเราขาย 859,000 บาทพิเศษกันไปเลยครับสำหรับคนดูคลิปนี้ซื้อเงินสดก็ได้จัดไฟแนนซ์ก็ดีราคาเบาๆขายถูกๆเลยเหลือเพียง 839,000 บาท เพราะฉะนั้นใครเล็งอยู่จบคลิปนี้ต้องวิ่งแล้วนะครับ ห้ามช้าเด็ดขาดเลย ราคานี้มี warranty ให้อีกด้วยฮะ รับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่อง ECU และอะไหล่กว่า 179 รายการให้นานสูงสุด 1 ปี หรือ 20,000 กิโลเมตร พร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี 24 ชั่วโมง และเดี๋ยวก่อนออกรถครับ ผมจะเอารถเข้าศูนย์โตโยต้าเปลี่ยนถ่ายของเหลว น้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ เปลี่ยนไส้กรองให้ฟรี น้ำมันเต็มถังให้ฟรี แบตเตอรี่เปลี่ยนลูกใหม่ให้ฟรี เติมลมยางไนโตรเจนให้ฟรี แถมกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full HD ให้ฟรี ทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบ เช่นเคย Fortuner 2.8V ขับ 2 ล้อสีดำไมล์แท้ 90,000 โล ราคานี้บอกเลยนะครับ ใครพลาดไปนี่เสียใจแน่นอน รีบ add ไลน์มาได้เลยด้านล่าง ID Line @19sp ค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆ เข้าไปที่ Google Map พิมพ์ 19 ศรีปกรณ์เราอยู่ถนนกัลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวัน ถ้าต้องการเดินทางมาดูรถโดยรถไฟฟ้า BTS ให้ลงที่สถานีวุฒากาศประตู 2 แล้วโทรหาทีมงานฝ่ายขายเดี๋ยวมีทีมงานไปรับไปส่งให้ถึงสถานีฟรี 19 ศรีปกรณ์รับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูง มีรถเก่ามาแลกเปลี่ยนรถใหม่ได้ง่ายๆ ติดไฟแนนซ์ก็ขายได้ ปิดบัญชีให้รวดเร็วทันใจภายใน 1 นาที รถเด่นเย็นนี้คลิปหน้าจะถึงคิวของรถรุ่นไหนนั้น ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้นัด 19 ศรีปกรณ์รถมือ 2 ที่คุณวางใจ ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.